ท่านเป็นใครกัน
ข้าพเจ้าเอง มีนามว่าคุณโจรกฤษณะ
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
อะไรวะ
มึงชื่ออะไร
กูชื่อขุนโจรกฤษณะ
กูรู้แล้วกฤษณะมึงชื่ออะไรล่ะ
กูบอกกูชื่อกฤษณะ
แล้วมึงเป็นใครล่ะ
กูเป็นขุนโจร
แล้วกูรู้จักมึงไหมล่ะ ไอ้มันลอยหน้าเถียงอยู่เลยเนี่ย คุยกับมันเองเลย
เฮ้ยไอ้ขุนโจรกฤษณะ ยังไงกัน ทำไมมาขอร้องเพลงกันตอนนี้ตอนหัวค่ำทำไมไม่ขอร้อง
จะบ้าไม่ใช่คนตาบอด ขุนโจร
ปลอมตัวมา
ไอ้ขุนโจร คิดผิดแล้วล่ะ ที่จะมาคิดต่อกรกับเราอัศนัย ไม่ลองมองดูเราอัศนัยให้ดีสิ
ดูให้เต็มตา
ว่าเราอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดา
มึงมามึงจะพาพวกมาตายฟรีกูบอกไว้ก่อนดูนักรบกูไว้นักรบกูนี่ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ย
เป็น ยังไงแล้วเนี่ย
มึงรีบโทรแล้ว พูดอะไร
เฮ้ยการสู้รบต้องมีกติกา
กติกาอะไรวะ
ถ้าเกิดเจ้านายกูชักห้ามซ้ำนะ
ตกลง
โอเค
เอาเจ้าของรถเก๋งสีแดงนะครับ
ไม่ต้องลำแล้วสู้เลย
215ปทุมธานี ไปที่รถท่านด้วยนะครับรถเก๋งสีแดงนะครับ
เป็นไงล่ะเก่งด้วย คนเดียวพอคนเดียวพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าซ้ำอย่ากูเอง อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยถูกแล้ว เล่นตลอด
โอ้โหไอ้พวกนั้นคิดว่าระเบิดลงครับ หนีตัวใครตัวมันเลยครับ
ไอ้ลิเกปัญญาอ่อน มึงหนีอะไรกันน่ะ องค์ท่านเกิดตายน่ะ
อะไรขนุน มาห้ามไปทำไม
มันจะฆ่าพวก
มันจะฆ่าคุณโจรกฤษณะเลยมันหนีไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
ลันอีกแล้ว
ทำไมยุ่งขนาดนี้
มันจะฆ่าพวก
เงียบไปเลยเงียบไป ไป
เป๊ะเลย
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
เดี๋ยวก็หัวทิ่มลงนะ
ทำไมแน่จริงจริงแล้วก็
ทำไม
ยกพวกมาอีกใช่ไหม
มาเลยมึงมาเลย
โอ้โหโจรได้ยินครับออกมาแล้วครับโอ้โห ตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้ยวิ่งไม่รอกูเลย
เจ็บใจนะ จะฆ่าเสร็จพี่อัศนัยได้อยู่แล้วเชียวเป็นเพราะไอ้ขนุนเนี่ยแท้เลยไอ้ขนุนมาช่วยไว้จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยื มันก็ต้องตาย
ไอ้หนูรีบนั่งเลยจะได้อยู่นานๆหน่อย
แล้วคอยดูนะถ้าหากฉันเจอขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่งมันก็ต้องตาย
นั่งยังตายทรงพระนอน นี่
แล้วคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอมันที่ไหน แม้แต่มันนอน มันก็ต้องตาย
นอนยังตายเอาไอ้หนูใจการจ้วง โอ้โห
ต้องให้มิดนะมึงเอาไอ้กู
แชมป์บอกไอ้เบลคนเยอะอายเขาเอ้ย
เฮ้ย ทำอะไรมึงเนี่ย
แทงมึงมาอาฆาตกูจังเลย
บ้าเอ้ยโอ้โหมึงแทงแล้วกูจะเดินยังไงเนี่ย
ทำไม ก็เรื่องของมึง
มานี่ได้เบล
ทำไม
ไม่รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้อะไรอ่ะ
เจอมึงแทงกูเงี้ยกูเดินไม่ได้ไหมพอลิเกเลิกเนี่ยกูจะไปเที่ยว
มึงจะไปเที่ยว
กูนัดกันไว้แล้ว
ชวน นัดใครไว้มั่ง
พี่ออสไอเอสไอบาสไอบิ๊ก แหมทำไปไม่รู้มึงอะตัวชวนเลย
อุตส่าห์ใส่หน้านะเดี๋ยวเอาออกให้
ออกกูด้วย
เฮ้ยใครให้ใครครับพอแชมป์ไป
ที่ไหนวะ
มึงไม่เดินไปอย่างนี้ล่ะ
ไปเอาเฮ้ยรับรางวัลก่อน
ครับขอบคุณครับเจ้าของรางวัลครับนี่ เห็นเขาไปเมื่อกี้บ่นบอกให้น้อยนี่ ขอบคุณครับ
มายืนตรงนี้
เฮ้ยไปแล้ว
มายืนก่อนยืนก่อน
เดี๋ยวเราจะทำอะไรกูอีก
ทางขาหน่อย
อ่ะ
เอาเข้าต่อ
มึงจะเล่นอีกเหรอเนี่ย
เล่นต่อ
เอาออกเอาออกเลย
ฮะเอาออกนะ
เฮ้ยเบลคนดูเฮ้ยเบล คนดู
กูรู้แล้วคนดูอ่ะ
ออกดีๆเลย
เกาออกเลยนะเอา
เฮ้ยพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูไม่ไปเที่ยวแล้ว
ทำไมไม่ไป
ที่หายสบายตัวแล้ว
ทำร้ายดาบกูได้ พงท่านมันไปหมดแล้วออกมาได้แล้วมันไปแล้ว
ไปอ่ะ
หนีลืมพิการแล้ววิ่ง
พอรู้ว่าพอคุณโจรไปแล้วครับตอนนี้ราชบุตรก็ค่อยๆย่องออกมาครับ
ไปยัง
ไม่มีใครแล้วออกมาเลย
หลังบุ้งพระป่า
ไม่มีนะคนดู ออกมา
ไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปหมดแล้ว
โอ้โหติดอีกแล้ว
เฮ้ย เร็วเร็ว ช่วยหน่อย
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยอ้าว จะไปกันแล้วรอดไหมเนี่ย ติดทั้งคืนเหมือนกัน
ทำไงเล่าก็เป็นน้อยมีขนุน
เอาไงต่อพวกท่าน
ตอนนี้เราชนะขุนโจรกฤษณะแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดินทางกลับสู่แผ่นดินโยนกนำชัยชนะไปทูลถวายพระบิดาท่านได้รับรู้
เนี่ยค่ะ พะยะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วย
ได้
จะไปเป็นของขวัญกราณีพระคู่มั่นของเรา
ได้พะยะค่ะ
เอานะ เฮ้ยขนุน เราจะได้เจอราณีแล้วเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
ไม่ได้เจอราณีแล้ว
ดีใจไหม
ถ้าเจอแล้วแต่งงานเลยดิ
พระองค์ท่านลืมนึกอะไรไปหรือเปล่าคือว่าถ้าเกิดพระองค์ท่านเจอราณีตอนนี้พระกุมารราณีจะยอมแต่งงานด้วยเหรอพะยะค่ะเพราะพระองค์ท่านพิการร่างกายพะยะค่ะ
นั่นสิ
นั่นสิ
แล้วทำ ไม่รู้ โอ้ฟัน
เอ้า พันกันไปหมด
แล้วทำอะไรดีขนุนเฮ้ยเจอราณี ราณีเห็นเป็นก้อยจะทำยังไงอ่ะ
ไม่แต่งแน่เลย
คิดก่อน
คิดไม่ออก เอาไงดี
เฮ้ย
ฮะ
คิดออกแล้ว
ไม่ต้องใช้ยาถ่ายแล้วนะ
คิดออกแล้ว
อ๋อคิดออกแล้ว
ขนุนรักเราไหมล่ะ
รักมากพี่ค่ะ
รักใช่ไหมดีเลยงั้นยืมแขนข้างหนึ่ง
รักมาก จะบ้าแล้วแขนไม่ใช่อะไรจะถอดให้ยังไงเลยเนี่ย
แหมถ้าเป็นอะไรก็ไม่เอาอะแขนแค่นี้
มันมีมาเท่านี้
ไปคีบลูกชิ้นไง
แล้วอีกแล้ว
แค่นี้ต้องไม่นอนเลยเบล
นอนแล้ว
ก็ไม่ใช่ไม่ได้ตัดแขนไปขายหมายถึงว่าเนี่ยมายืนข้างหลังเราสนายเนี่ยมานี่มาเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อ๋อ จ้ะ
อย่างนี้นะ แขน
เอาแขนด้วย
เดี๋ยวจะเก็บแขนข้างนี้
อ่ะ
สมมติว่าแขนข้างนี้เป็นของเราอัศนัย
ให้ยังอ่ะ
โอเคไหมเข้าใจไหม
ยืนชิดป่ะ
เข้ามายิ้มหน่อยให้มัน คิดไปแล้วหนุน
ศรราม
ว่าไง
เดี๋ยวเขารับผิดชอบนะ
แหมตัวเราไม่รอด
เอาสิ
ไป สมมติคนดูเป็นราณีใช่ไหม
อ่ะ
มันก็เดินย่องเข้ามา
จะไปกันรอดไหมเนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลยมีหลายวัยมาก
ใช่
สมมติว่าเป็นราณีฮะเห็นแล้วโอ้โหถูกใจพ่อ
อ่ะ
ราณี
จังหวะเป๊ะ
เอาให้เป๊ะก่อน ซ้อมบทป่ะซ้อมบท
ไปยังอ่ะ
ฉัน
ฉัน
รักเธอรักเธอรักเธอ
รักเธอรักเธอ
รักเธอเท่าฟ้า โอ๊ย
ฟ้า
ฟ้าชี้ไปที่ไฟทำไมอ่ะ
อันนี้ฟ้าเนี่ย
ฟ้าหรือจั่วบ้านเนี่ยโอ้ไม่สวยเลยขนุน
ฟ้า
ทำให้สวยๆหน่อยราณีจะได้ชอบ
ทำยังไงล่ะทำให้ดูหน่อย
ไม่ชัดเจนเลยดูนี่ดูอัศนัยเนี่ย
ไปยังครับ เอาเลย
ดูแล้วทำ เนี่ยฉัน
ฉัน
รักเธอ
รักเธอ
เท่าฟ้า
ฟ้า
นี่ ก็ต้องสวยๆอย่างนี้เลยนี่ราณีชอบ
ฟ้าหรือก้อนเมฆเนี่ย
ก็เมฆก็อยู่บนฟ้าเหมือนกัน
นั่นแหละที่เดียวกัน
งั้นไปเลยอย่าลืมนะเต็มทองหรือเปล่า
ได้ไหมค่ะ
ก่อนพบราณีใจพี่เป็นทุกข์เก่ ชักกระตุกตาตั้ง
ไม่ต้องห่วงเลย
บอกเจ้า ขนุน คุณนางโปรดฟังเราอ้าง
พะยะค่ะ
เอื้อนเอ่ยบอกกันเจ๋งเจ๋ง อย่าเกรงใจ กระตุกเมื่อไร ตีเลย
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
หลังจากที่ราชบุตรอัศนัย
ไป
ไปเลย
กับเจ้าหนุนนัดแนะซ้อมกันแล้ว ก็มุ่งหน้าเดินทาง